เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ อยาก
รวมความรักของทุกคนเพื่อพ่อของเรา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้พาท่านผู้ชมมายังประเทศอินเดีย เรามากันทั้งคณะเลยนะคะ มีทั้งกลุ่มตัวแทนเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกมาจากภาคต่างๆทั่วประเทศ มีทั้งตัวแทนพิธีกร ดารา มาเดินตามรอยพระบาทพระศาสดาที่รัฐพิหารตำบลพุทธคยาประเทศอินเดีย โดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตที่พาเราบินตรงกรุงเทพพุทธคยาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังอยู่ที่ประเทศอินเดียเมืองพุทธคยาค่ะ แต่ว่าเราอยู่ในวาระสำคัญของประเทศไทยแล้วก็ประเทศอินเดียค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองพุทธคยาที่มีพิธีสาธยายพระไตรปิฎกมีการบวชเยาวชน มีการบวชพระสงฆ์นะคะ แล้วเราก็อยู่ณที่นี้ที่จะร่วมปั่นจักรยานเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
นับเป็นโอกาสอันดียิ่งเลยทีเดียวค่ะ ที่คณะของเราได้ร่วมทำกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ณ วัดไทยพุทธคยา เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเส้นทางปั่นจักรยานตามเส้นทางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นั่นคือพุทธคยา เนรัญชรา บ้านนางสุชาดา โดยเราร่วมใจกันปั่นจักรยานเพื่อพ่อพร้อมกันทั่วโลกค่ะ ซึ่งตรงกับเวลาที่ประเทศอินเดีย 13:30 น.
โครงการ Bike for Dad นะคะ เป็นโครงการที่จัดที่พุทธคยาค่ะ ครั้งนี้เป็นการร่วมมือของกงสุลใหญ่ณเมืองกัลกาตาและวัดไทยพุทธคยาแห่งนี้นะคะ เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิ พระเกียรติในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช 88 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมาค่ะและพวกเรานะคะประชาชนชาวไทยที่อยู่ในประเทศอินเดียนะคะ หรือว่าผู้ที่มาแสวงบุญแล้วก็ประชาชนชาวอินเดียค่ะ ก็ได้มารวมตัวกันค่ะ เพื่อแสดงความกตัญญูตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณถวายพ่อของแผ่นดิน โดยเส้นทางวันนี้นะคะเป็นระยะทางปั่นจักรยาน 5 กิโลเมตรค่ะ เริ่มต้นจากที่วัดไทยพุทธคยานะคะ ไปจนถึงบ้านนางสุชาดาค่ะ
Venerable Pratep Bodhivithet, Chief Abbot of the Royal Thai Monastery and the Chief of Buddhist Missionary to India and Nepal. Mr. Ravi Kumar, the District Magistrate of Gaya. Mr. Prisha Kensa, Consul General of Thailand in Jakarta. Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. Welcome to the event of Bike for Dad.
และในลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตค่ะเชิญท่านกงสุลใหญ่นะคะ ขึ้นเปิดกรวย ถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะเรียนเชิญค่ะขอเชิญ
ก่อนการปั่นจักรยานจะเริ่มต้นขึ้น ท่านกงสุลใหญ่ณเมืองกัลกัตตานำโดยนายปรีชาแก่นสา ท่านเจ้าคุณพระเทพโพธิวิเทศ เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่กับท่านกงสุลใหญ่นะคะณเมืองกากาตาค่ะเดี๋ยวฉันจะแบ่งปันว่ากิจกรรมวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีค่ะท่านกงสุลค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ประเทศอินเดียแต่ว่าอยู่ในวาระที่สำคัญค่ะท่านเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าวันนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรเกิดขึ้นที่เมืองพุทธคยา
ครับ เป็นที่น่าดีใจนะครับที่เราชาวไทยที่มาแสวงบุญแล้วก็ที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ที่กัลกัตตาแล้วก็ที่เมืองพุทธคยาได้มาร่วมกันเทิดพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมพรรษา 88 พรรษาโดยร่วมกับโครงการปั่นเพื่อพ่อโดยเฉพาะมีน้องๆเยาวชนที่มาร่วมโดยครั้งนี้ด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางเราดีใจและภูมิใจที่เห็นเยาวชนร่วมกับกิจกรรมกับผู้ใหญ่และร่วมในโอกาสสำคัญอย่างนี้ครับ
ค่ะเมื่อตอนเช้าเห็นท่านไปร่วมพิธีบวชเณรน้อยใช่ไหมคะค่ะ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ เราเห็นและภูมิใจที่ เยาวชนเล็กๆน้อยๆยังมีความสนใจด้านศาสนา
ค่ะ
มาร่วมกิจกรรมทางด้านศาสนา และสำคัญมาถึงจังหวะเดียวกับที่เราจัด Bike for Dad
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมด้วยนี่เป็นสิ่งที่ทั้งผู้ปกครองและเราเองและคนจัดก็มีความภาคภูมิใจด้วยกันครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ปลื้มปิติด้วยกันค่ะเพราะว่านอกจากมาบวชแล้วก็มีกิจกรรมแบบนี้คนไทยอยู่ทุกที่ทั่วโลกก็ร่วมกิจกรรมสำคัญค่ะ
ปั่นจักรยานไป
ตอนนี้ปั่นที่พุทธคยาครับ รู้สึกดีมากเลยครับ ที่ได้มาปั่น Bike for Dad รอบนี้ครับ
ดีใจครับที่ได้มาร่วมกิจกรรม Bike for Dad ครับ รู้สึกดีใจที่ได้มาปั่น Bike for Dad ที่อินเดียครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาปั่น Bike for Dad ค่ะ
สวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นจักรยานไป ปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมัน
การปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติอันเป็นมหามงคลอย่างยิ่งนี้เป็นเส้นทางแห่งการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถือได้ว่าเป็นการปั่นตามรอยพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านพระมหาเจดีย์พุทธคยาผ่านแม่น้ำเนรัญชรามหานทีและผ่านสถูปบ้านนางสุชาดาระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรค่ะ
มุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
กิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อพ่อนี้เป็นการรวมพลังกายพลังใจพลังความรักความสามัคคีไม่เฉพาะแต่ชาวไทยเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีชาวอินเดียมาร่วมปั่นกับเราด้วย
Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite your hearts today, make the world a better place. ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
และขบวนปั่นจักรยานก็มาสิ้นสุดถึงเส้นชัยณมหาเจดีย์พุทธคยาค่ะ
ครับสำเร็จด้วยดีครับทุกคนก็ happy แล้วก็ดีใจที่ได้เฉลิมฉลอง พระองค์ท่านนะครับปั่นจักรยานเพื่อพ่อครั้งนี้สำเร็จด้วยดีทั้งคนไทยและคนอินเดียมาร่วมกันอย่างคลึกครื้นคึกคักแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลครับ
ท่านผู้ชมคะในช่วงเวลาเดือนธันวาคมของทุกปีที่พุทธคยาจะมีงานใหญ่ประจำปีก็คืองานสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติที่จะมีนักบวชและชาวพุทธจากทั่วโลกมารวมตัวกันเพื่อสวดสาธยายพระไตรปิฎกเป็นเวลา10 วันคณะของเรามีตัวแทนจากเยาวชนผู้ปฏิบัติธรรมดาราพิธีกรจากทีวีช่อง 3ร่วมเดินทางมาด้วยเราจึงได้รับโอกาสพิเศษจากคณะผู้จัดงานดูแลเรื่องอาหารหรือพี่ติ๋มของเรานะคะพาน้องๆเข้าไปช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ทำอาหารในโรงครัวไทยที่เรียกว่ากาลจักรหรือเต็นท์ฉันอาหารของพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาจากนานาชาติได้เยี่ยมชมครัวไทยพบปะกับแม่ครัวจึงต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ปีนี้เราก็ดีใจที่ได้รับใช้และได้ดูแลคณะศรัทธาที่มาจากประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือแม่บัวเผื่อนแม่ครัวมาทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วค่ะ
ทำไมคุณแม่ถึงมีจิตศรัทธาในการมาทำทั้ง 11 ปีติดต่อกันคะคุณแม่คะ
ครั้งแรกชาวอินเดียเขาเป็นเจ้าภาพ เขาก็ประกอบอาหารนานาชาติไม่เป็น ก็ไปสมัคร เพราะว่าปี 50 นี้จะทำ2 ครั้ง
ค่ะ
ทำอาหารก็มาจะทำส้มตำ
ค่ะ ได้เลยก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
คณะของเราได้มีโอกาสพบปะและถ่ายรูปร่วมกับเจ้าภาพเลี้ยงอาหารพระภิกษุที่มาจากทั่วโลกซึ่งปีนี้เป็นคิวของประเทศกัมพูชาที่มาเป็นเจ้าภาพจัดอาหารเลี้ยงและคณะของเราก็ได้มีโอกาสพบกับท่านประธานมูลนิธิประทีปพุทธธรรมนานาชาติอินเดียคุณวังโมประธานผู้จัดงานและสนับสนุนการสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติ
วันนี้ดิฉันสบาย มาก ได้เจอกันคนไทยทุกคน ทุกท่าน ทำบุญรวมกัน นะโทอนุโมทนาบุญและก็คนเขมรและคนไทยก็รักกันตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ
รายการชีวิตไม่สิ้นหวังขอขอบคุณสายการบินไทยเวียดเจ็ตที่พาคณะบินตรงเดินทางมาถึงพุทธคยาไทยทีวีสีช่อง 3 คณะเยาวชนวัดไทยพุทธคยาและสวพ FM91 ในการร่วมเป็นสะพานบุญในครั้งนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่ง